สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีกรกฎนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมนะครับผมสวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 12,000 ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้นะครับผมกิจกรรมไลฟ์สดแล้วก็ในการทำนายคลิป pick a card เนี่ยอาจจะต้องเว้นไปก่อนนะครับผมเพราะอย่างที่ทราบกันนะถ้าใครเป็นเพื่อนในเฟซส่วนตัวนะครับผมอาจจะพอทราบว่าช่วงนี้ผมเปิดกิจการส่วนตัวนะครับผมทำร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับผมในจังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอมัญจาคีรีนะครับผมอาจจะไม่ได้มีเวลามากนะครับผมเดี๋ยวถ้าจัดการอะไรลงตัวแล้วก็จะกลับมาไลฟ์สดแล้วก็อัดคลิป pick a card เหมือนเดิมนะครับผมยังไงช่วงนี้ก็ดูคลิปทำนายดวงตามราศีแล้วก็ดวงวันเกิดไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวทำอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะกลับมาอัดคลิปทุกวันเช่นเดิมนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมสำหรับในวันเสาร์นะครับผมเสาร์หน้านะเดี๋ยวเจอกันแน่นอนในไลฟ์สดนะครับผมเสาร์นี้อาจจะเลื่อนไปก่อนนะครับผมเสาร์นี้คือวันนี้แหละนะครับผมอาจจะไม่ทันนะครับผมยังไงต้องขอเวลาอีกสักหนึ่งอาทิตย์นะครับผมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะอะไรหลายๆอย่างลงตัวแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์สดเช่นเดิมนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะเขียนคำถามเอาไว้ก็ยังเขียนได้เช่นเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปรวมแล้วก็ทำนายให้รวดเดียวเลยเอาให้จบเลยนะสำหรับท่านที่ค้างๆกับการดูดวงฟรีอยู่นะครับผมสำหรับท่านใหม่ที่อยากจะให้ผมทำนายดวงฟรีให้ก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิป pick a card คลิปต่อไปนะครับผมยังไงก็รอกันสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำ timestamp เอาไว้ให้นะครับผมโดยแบ่งการทำนายออกเป็นช่วงการงานการเงินและความรักนะครับผมใครที่อยากจะกดเข้าไปดูในช่วงไหนก็สามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็สำหรับท่าน ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับดวง ของชาวราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายนนี้การงานการเงินและความรักนะครับเอาการงานก่อนเลยนะครับขอการงานขอดวงการงาน ของชาวราศีกรกฎนะครับประจำเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานนะครับ ของชาวราศีกรกฎนะครับผม เอาจริงๆแล้วดวงการงานของชาวราศีกรกฎนะครับผมในช่วงปลายเดือนพฤษภาก่อนจะเข้าสู่เดือนมิถุนายนเนี่ยการงานของคุณจริงๆแล้วไม่ได้จัดว่าแย่นะผมแต่ว่าไม่รู้เป็นอะไรค่อนข้างจะมีความท้อแท้เกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกรกฎมากพอสมควรนะครับผมอาจจะเบื่อหน่ายกับการทำงานมากพอสมควรทั้งๆที่อะไรหลายๆอย่างค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีมากเลยนะผมไม่ใช่ว่าแย่นะผมค่อนข้างจะมีความมั่นคงในชีวิตการงานแต่สิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นความเบื่อหน่ายซะมากกว่านะผมไม่ว่าจะเป็นการเบื่อกับสภาพแวดล้อมหรือการเบื่อกับเพื่อนร่วมงานก็ตามนะผมโดยส่วนตัวเนี่ยคุณค่อนข้างจะมีความมั่นคงกับหน้าที่การงานมากพอสมควรแต่ในบางคนนึกออกไหมครับมันเจอแต่อะไรเดิมๆหรือว่ามีเพื่อนร่วมงานที่มาก่อกวนมาทำให้คุณค่อนข้างจะเบื่อหน่ายแล้วก็ไม่อยากจะให้ความร่วมมือมากพอสมควรเลยหรือในบางคนเนี่ยอาจจะมาถึงทางตันกับธุรกิจการงานของคุณก็เป็นไปได้มันไม่มี passion ในการทำงานนึกออกไหมครับมันเหมือนกับค่อนข้างจะเบื่อค่อนข้างจะท้อจนบางคนเนี่ยอาจจะคิดถึงขั้นที่อยากจะตัดสินใจที่จะเปลี่ยนงานเปลี่ยนการเลยก็เป็นไปได้นะผมสำหรับเดือนปลายเดือนพฤษภาก่อนจะเข้าสู่เดือนมิถุนายนเนี่ยจัดว่าเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจะจิตตกไม่ใช่น้อยแต่โดยรวมๆไม่ใช่แย่นะผมจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเอาซะด้วยซ้ำแต่ว่ามันจะเป็นสภาพจิตใจของคุณเองนะผมหรือสภาพแวดล้อมจากเพื่อนร่วมงานก็เป็นไปได้เพราะว่าคุณมักจะไปเจอกับปัญหาเกี่ยวกับคนอื่นชอบนำปัญหามาให้คุณเป็นประจำนะผมทำให้ค่อนข้างจะเบื่อหน่ายแล้วก็ท้อแท้มากพอสมควรนะครับผมจนทำให้ในบางคนเนี่ยอาจจะตัดสินใจไปรับงานเก่าๆเลยก็เป็นไปได้นะผมอาจจะตัดสินใจที่แบบเบื่อหน่ายกับงานที่ทำอยู่นึกออกไหมครับแล้วก็โหยหากับอดีตนะผมกับงานเก่าที่คุณเคยทำหรือกับสิ่งที่คุณเคยผ่านมานะผมและในบางคนอาจจะตัดสินใจลางานเดิมแล้วก็กลับไปทำงานที่คุณเคยทำก็เป็นไปได้นะผมอาจจะเป็นความเบื่อหน่ายในอะไรบางอย่างหรือความไม่ถนัดก็เป็นไปได้นะผมแต่ว่านะครับผมจะมีถ้าในบางคนถ้าคุณไม่ได้ตัดสินใจที่จะกลับไปทำงานเก่าก็อาจจะมีเพื่อนร่วมงานเก่าๆมาให้คำปรึกษาที่ดีหรือให้ช่องทางใหม่ๆกับคุณก็เป็นไปได้คุณจะได้รับโชคลาภจากสิ่งเก่าๆนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นคำแนะนำจากเพื่อนเก่าของคุณก็เป็นไปได้นะผมทำให้คุณมีความหวังในการทำงานขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอาจจะมีคำปรึกษาหรือว่ามีช่องทางในการทำงานเนี่ยจากสิ่งเก่าๆนะครับผมมาทำให้คุณมีเรียกว่าอะไรครับมีไฟในการทำงานขึ้นอีกครั้งหนึ่งหรือในบางคนอาจจะไปเจอกับหุ้นส่วนนะครับผมหุ้นส่วนที่เป็นคนเก่าๆหรือว่าเป็นลูกค้าเก่าๆที่กลับมาทำให้คุณแบบว่ารู้สึกดีขึ้นอีกครั้งก็เป็นไปได้นะผมเพราะไพ่ของคุณเนี่ยเป็นตัวสองไม้เท้าขึ้นมาคู่กับ6ถ้วย6ถ้วยเนี่ยหมายถึงสิ่งเก่าๆหรือเพื่อนเก่าหรือแม้กระทั่งลูกค้าหรือช่องทางเก่าๆหรืองานเก่าๆของคุณนะครับผมแล้วก็2ไม้เท้าเนี่ยหมายถึงว่าการให้คำปรึกษาหรือว่าการที่มาเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับคุณหรือว่าแม้กระทั่งการเป็นหุ้นส่วนนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะไปหุ้นส่วนกับเพื่อนเก่าก็เป็นไปได้แต่ว่าจะเป็นการหุ้นที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็ส่งแรงบวกให้กับอนาคตของคุณมากๆแล้วผมเพราะบทสรุปของคุณเนี่ยเป็น3เหรียญนะครับผมแปลว่าคุณจะเริ่มมองเห็นช่องทางใหม่ๆขึ้นมาได้จากเพื่อนเก่าหรือจากสิ่งเก่าๆงงไหมครับผม <laughs> ก็คือมีแรงผลักดันจากคนเก่าหรือว่าจากลูกค้าเก่าๆหรือแม้กระทั่งจากลู่ทางเก่าๆแต่จะทำให้คุณจากการที่ค่อนข้างจะเบื่อหน่ายแล้วก็ค่อนข้างจะถึงทางตันในอาชีพเนี่ยกลับกลายเป็นมองเห็นช่องทางใหม่ๆหรือมีวิสัยทัศน์ใหม่ๆขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะผมเหมือนกับจะมาเติมประกายความหวังให้กับการทำงานของคุณนั่นแหละครับผมมันจะเป็นคำทำนายของชาวราศีกรกฎนะครับผมคุณจะเจอช่องทางใหม่ๆจากเพื่อนเก่าหรือจากงานเก่าๆแล้วก็ผมแล้วก็จะทำให้คุณมีความหวังหรือว่ามีประกายแห่งการทำงานขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันเกิดความรู้สึกหมด passion ในการทำงานนึกออกไหมครับหมด passion ในการทำงานจนในบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่อยากจะปิดกิจการเลยก็เป็นไปได้แต่อยู่ดีๆนะผมช่องทางเก่าๆหรืออะไรที่มันเป็นวันคืนเก่าๆเนี่ยกลับย้อนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งและจะทำให้คุณมองเห็นอนาคตได้อีกครั้งนะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผมมันจะมีโชคดีจากสิ่งเก่าๆมีช่องทางใหม่ๆจากช่องทางเก่าๆนึกออกไหมครับซึ่งมันค่อนข้างจะขัดแย้งกันนะแต่ว่ามันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นแรงผลักดันหรือเป็นแรงกระตุ้นให้กับชาวราศีกรกฎนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับว่าจะเป็นยังไงอีกนะครับผมสำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะครับขอดวงการงานนะครับ ของชาวราศีกรกฎด้วยนะครับผม เป็นช่องทางโอ้โหเดือนนี้ค่อนข้างจะเป็นเดือนแห่งความสำเร็จของคุณมากพอสมควรเลยนะหลังจากที่คุณแบบว่าค่อนข้างจะหมด passion หรือค่อนข้างจะท้อแท้ท้อถอยหรือว่าติดตามในการทำงานนะผมคุณกลับจะเจอลู่ทางใหม่ๆนึกออกไหมครับแล้วก็ดวงของเพื่อนเก่ากับเพื่อนของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมาแรงเอาซะมากๆเพราะว่าไพ่สามถ้วยเนี่ยก็หมายถึงว่าเพื่อนฝูงหรือว่า หุ้นส่วนหรือแม้กระทั่งอะไรครับช่องทางใหม่ๆอะไรต่างๆของคุณก็ตามนะผมค่อนข้างจะได้รับแรงบวกมามากพอสมควรแล้วเป็นเกณฑ์ของการเฉลิมฉลองนะครับผมโดยเฉพาะกับคนที่ทำธุรกิจส่งออกหรือว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกนำเข้าส่งออกหรือว่าทำธุรกิจกับชาวต่างชาติต่างภาษาก็ตามนะผมหรือแม้กระทั่งคนในเครื่องแบบก็ตามนะผมค่อนข้างจะผลักดันคุณเป็นอย่างดีนะผมไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองที่ทำงานในเครื่องแบบหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงที่อยู่ในเครื่องแบบมาผลักดันก็เป็นไปได้นะผมแล้วก็จะทำให้คุณเจอช่องทางที่อาจจะไม่ใช่ช่องทางที่ถูกต้องตรงเป๊ะนักนึกออกไหมครับอาจจะเป็นช่องทางที่ออกจะเป็นสีเทาๆสักนิดนึงนะผมหรือในบางคนอาจจะเป็นการวางแผนที่จะต้องใช้การซิกแซกและก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับทางกฎหมายหรือว่าเกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบก็เป็นไปได้เพราะว่าสิ่งนี้มันมาคู่กันนึกออกไหมครับ Chariot ขึ้นมาคู่กับตัว7ดาบนะครับผมอาจจะเป็นช่องทางที่อยู่เหนือกฎหมายสักนิดนึงแล้วก็อาจจะเป็นช่องทางแบบว่าใต้โต๊ะนะครับผมแล้วก็จะทำให้คุณ flow กับกิจการได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมหรือในบางคนถ้าคุณทำงานประจำนะครับผมอาจจะไปเจอลู่ทางอะไรที่อาจจะมีหยอดค่าน้ำจิ้มหรือมีอะไรต่างๆนานาก็ตามนะผมแต่ว่าจะเป็นการผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแล้วหลังจากที่คุณหมด passion ในการทำงานนะผมสิ่งเก่าๆหรือเพื่อนเก่าๆจะทำให้คุณประสบความสำเร็จและอาจจะเป็นช่องทางใหม่ๆที่อาจจะไม่ใช่ทางที่ใสๆหรือว่าทางที่แบบว่าไร้เดียงสาสักเท่าไหร่นะผมจะเป็นการคิดวิเคราะห์แบบใช้การวางแผนมากพอสมควรนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามจะเป็นเดือนแห่งความสำเร็จของคุณมากๆนะเป็น Chariot เนี่ยหมายถึงว่า ศัตรูจะพ่ายแพ้นะครับผมและคุณจะประสบความสำเร็จแบบว่าได้รับชัยชนะและในบางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคดีจากแดนไกลก็เป็นไปได้นะครับผมสำหรับเดือน มิถุนายนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎอาจจัดว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆสำหรับการงานของคุณนะครับผมหลังจากที่คุณรู้สึกหมด passion หรือรู้สึกท้อแท้ท้อถอยจากการทำงานมากพอสมควรในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผม ก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆแล้วผมจะได้รับช่องทางใหม่ๆจากสิ่งเก่าๆแล้วผมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผมต่อไปแล้วผมมาดูดวงการเงินของชาวราศีกรกฎกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าดวงการเงินจะเป็นยังไงนะครับผมดวงการงานจะโชคดีแบบประหลาดๆแต่ดูดวงการเงินกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผมขอดวงการเงินนะครับผมของชาวราศีกรกฎในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินนะครับของชาวราศีกรกฎนะครับผม ในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับผม ดวงการเงินของชาวราศีกรกฎนะจริงๆแล้วในช่วงปลายเดือนพฤษภาก่อนจะเข้าสู่เดือนมิถุนาเนี่ยการเงินของคุณจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะผมค่อนข้างจะมีความมั่นคงทางการเงินมีเสถียรภาพที่ดีมากประมาณหนึ่งเลยนะผมแต่ดวงการเงินของคุณจะมาสะดุดหรือว่ามีปัญหาไม่ค่อยจะไหลได้ดีสักเท่าไหร่ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับผมอาจจะมีภาวะของการที่จะต้องหมุนมากพอสมควรนะครับผมอาจจะดึงหน้าไม่ถึงหลังแล้วก็มีปัญหาและอุปสรรคทางการเงินเข้ามามากพอสมควรนะครับผมทำให้ในบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่จะต้องแบบว่ามีลักษณะของการที่ดึงซ้ายมาจ่ายขวานึกออกไหมครับแล้วก็ชักหน้าไม่ถึงหลังมากพอสมควรนะครับผมปัญหาจะเข้ามาพร้อมๆกันในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับผมแต่พอผ่านต้นเดือนมาเข้าสู่ช่วงกลางเดือนเนี่ยการเงินก็จะกลับมาทิศทางที่มั่นคงขึ้นอีกครั้งหนึ่งและในบางคนเนี่ยอาจจะได้รับแรงส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้ทำให้การเงินของชาวราศีกรกฎเนี่ยจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากพอสมควรเลยนะครับผมการงานการเงินเนี่ยจัดว่าอยู่ในทิศทางที่ดีพอสมควรเลยนะผมการงานคุณก็ได้รับโชคลาภมาช่วยเหลือการเงินก็เช่นกันคุณก็จะได้รับเงินก้อนมาจุนเจือกับกิจการการงานของคุณมากพอสมควรโดยเฉพาะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่ามาจากเจ้านายหรืออะไรต่างๆของคุณก็ตามนะทิศทางการเงินของคุณค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควรเลยนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อแล้วผมว่าดวงการเงินของชาวราศีกรกฎจะเป็นยังไงอีกนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับผม ดวงการเงินของคุณนะในเดือนมิถุนายนนี้จัดว่าดีไหมก็ถือว่าดีนะแต่ก็มีเกณฑ์ที่ต้องเสียเงินหรือว่ามีภาวะของการที่เงินขาดมือในบางช่วงเช่นกันนะครับผมมีความไม่ชัดเจนทางการเงินมากพอสมควรเช่นกันนะครับผมมีความขึ้นขึ้นลงลงมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมวันไหนเข้ามากเข้ามากเพราะมาแบบโอ้โหเยอะมากพอสมควรแต่วันไหนที่จะต้องเสียเงินก็เสียเงินเยอะเช่นกันมีความผันผวนมากพอสมควรแล้วก็มีความแบบว่าไม่แน่นอนปั่นป่วนมากพอสมควรเช่นกันนะครับผมดวงการเงินจัดว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะผมเข้ามากออกมากนะครับผมแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่คาดฝันหรือว่าเสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือว่าค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นมากพอสมควรเช่นกันทำให้คุณมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะ เหมือนกับเสียดายเงินมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมว่ามีเกณฑ์เสียเงินกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนึกออกไหมครับเรื่องที่ไม่ควรเสียก็มาเสียให้โดยใช่เหตุนะครับผมมันจะเป็น high risk ขึ้นมาหมายถึงว่าความไม่แน่นอนทางการเงินและความผันผวนก็มีมากพอสมควรเช่นกันแต่ถามว่ามันจะแย่ไหมมันไม่ได้แย่นะครับผมเพราะว่ามีไพ่ของตัว9เหรียญขึ้นมากำกับแปลว่าเงินของคุณก็เข้ามามากพอสมควรเช่นกันเพียงแต่ว่าให้ระวังกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝันแล้วก็ทำให้คุณต้องเสียเงินโดยใช่เหตุนั่นแหละครับผมอาจจะเป็นการเงินของชาวราศีกรกฎนะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูความรักของชาวราศีกรกฎกันบ้างดีกว่านะครับผมการงานรุ่งการเงินกลางๆเดี๋ยวมาดูความรักกันบ้างดีกว่านะครับว่าเดือนนี้จะเป็นยังไงสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผมขอดวงความรักนะครับของชาวราศีกรกฎนะครับในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับผม ทั้งคนมีคู่และคนโสดนะครับ ขอดวงความรักนะครับสำหรับดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะครับผมปลายเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณทะเลาะกันแบบหนักหน่วงรุนแรงมากพอสมควรเลยนะแบบว่าในบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่เกือบจะแตกหักเกือบจะเลิกลากันเลยก็เป็นไปได้นะผมและในบางคนเนี่ยก็ไม่รู้จะเอายังไงต่อนะผมหรือว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยบังคับจิตใจกันมากเกินไปหน่อยนะผมจนทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเกิดการระเบิดขึ้นมาและเกิดอาจจะถึงขั้นเกือบถึงจุดแตกหักเลยนะผมเพราะว่าคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันเก็บมานานนึกออกไหมครับมันเก็บมานานมันโดนกดดันหรือในบางคนเนี่ยอาจจะโดนปิดหูปิดตาและคุณไปเปิดหูเปิดตาไปเจอเรื่องอะไรบางอย่างไปเจอตอเข้านะผมทำให้เกิดการทะเลาะกันค่อนข้างจะรุนแรงเป็นทั้งเดทแล้วก็ตัว8ดาบขึ้นมานะผมหรือในบางคนเนี่ยอาจจะเจอกับปัญหาภายนอกเข้ามากระทบกับความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้จนทำให้คุณค่อนข้างจะทะเลาะกันแบบหนักหน่วงรุนแรงนะผมแล้วก็ในบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่เกือบแตกหักหรือเกือบจะเลิกลากันก็เป็นไปได้ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนปลายเดือนพฤษภาก่อนจะเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะผมในเดือนต้นเดือนมิถุนายนนะครับผมความรักความซื่อสัตย์จะเอาชนะนะครับผมสุดท้ายแล้วนะผมถึงแม้คุณจะทะเลาะกันรุนแรงใหญ่โตหรือว่าอาจจะไปเจอว่าเรื่องอะไรที่เขาปิดบังซ่อนเร้นคุณเอาไว้นะผมแต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ตามเขาจะตัดสินใจเลือกในความถูกต้องนะครับผมเลือกในความซื่อสัตย์ในความรักในความถูกต้องกับคุณนะครับผมและคุณจะกลับมาคืนดีกันได้นะผมหลังจากที่ทะเลาะกันมาแบบหนักหน่วงรุนแรงนะผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามโดยเฉพาะอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับมือที่3ก็เป็นไปได้เพราะไพ่ของคุณบทสรุปในเดือนมิถุนายนนี้เป็น Chariot นะครับผมเป็น Chariot เนี่ยหมายถึงว่าศัตรูจะพ่ายแพ้นะผมและความรักของคุณเนี่ยจะสามารถไปกันต่อได้นะผมคุณจะได้รับกับชัยชนะทางความรักนะผมไม่ว่าจะเป็นการชนะคู่กรณีของคุณซึ่งเป็นคนรักของคุณก็ตามหรือแม้กระทั่งชนะมือที่3ที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับคนรักของคุณก็ตามนะผมคุณจะชนะแบบเด็ดขาดราบคาบนะผมหรือแม้กระทั่งคนรักของคุณก็ตามอาจจะเถียงกันรุนแรงสุดท้ายแล้วเขาก็จะยอมให้คุณนะครับผมและคุณจะเป็นฝ่ายที่กำชัยชนะหรือว่าเป็นฝ่ายที่ได้รับความไว้วางใจจากคนรักของคุณนั่นเองนะผมเพราะฉะนั้นเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นเดือนแห่งการประกาศชัยชนะของชาวราศีกรกฎนะครับผมแล้วก็ในบางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องแบบว่าอยู่ห่างกันสักหน่อยนะเพราะว่าเป็นตัวของ Chariot นะครับผมแต่ว่าถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ต้องแต่อยู่ห่างไม่ใช่อยู่ห่างแล้วไม่ดีนะผมอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางหรือว่าไปนู่นไปนี่ก็ตามนะผมแล้วก็ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีความรักและความซื่อสัตย์เพราะว่าไพ่ของคุณเนี่ยเป็นตัว Justice ขึ้นมาคู่กับ Chariot แปลว่าค่อนข้างที่จะรักและซื่อสัตย์กันดีพอสมควรนะครับผมถึงแม้จะ fight กันมาอย่างรุนแรงไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะผมแต่สุดท้ายแล้วคนรักของคุณก็จะยอมลงให้คุณแล้วก็คุณจะได้รับชัยชนะในศึกครั้งนี้นะผมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะผมว่าดวงความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมขอดวงความรักนะครับของชาวราศีกรกฎนะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับผม โหเป็นไปได้สูงเลยนะครับผมที่อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเจ้าชู้นะครับผมอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเจ้าชู้ของคนรักของคุณอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมือที่3นั่นแหละครับผมแต่อย่างไรก็ตามคุณจะปรับความสมดุลซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีนะผมเขาจะยอมที่จะปรับปรุงตัวนะครับผมแล้วก็จะมีความพยายามที่จะแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดหรือว่าในข้อบกพร่องของตัวเองแบบว่าพยายามแบบเยอะมากเลยนะครับผมในการที่จะทำตัวให้ดีขึ้นนะครับผมและคุณจะใช้ความใจเย็นซึ่งกันและกันได้ดีมากขึ้นหลังจากที่ทะเลาะกันมาแบบค่อนข้างจะรุนแรงนะผมหรือถ้าว่าไม่ใช่ในเรื่องของความเจ้าชู้หรือว่ามือที่3เนี่ยเขาก็อาจจะมาดูแลคุณมาหวานใส่คุณมาดูแลเอาใจใส่โรแมนติกใส่คุณมากขึ้นก็เป็นไปได้อาจจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะดีมากพอสำหรับชาวราศีกรกฎเลยนะครับผมคุณจะได้รับชัยชนะกับศึกครั้งนี้นะผมไม่ว่าจะเป็นศึกนอกหรือศึกในก็ตามนะผมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ก็จะเป็นเดือนที่นิ่งมากขึ้นแล้วก็ใช้ความใจเย็นซึ่งกันและกันมากขึ้นนะครับผมไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาแต่เดือนนี้จะดีมากขึ้นแน่นอนสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับเดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับชาวโสดที่เกิดในราศีกรกฎนะครับผมสำหรับชาวโสดนะครับผมในช่วงปลายเดือนมิถุนายนปลายเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นช่วงที่ดวงคุณตกมากที่สุดแล้วนะผมเป็นช่วงที่ใครเข้ามาหาคุณเนี่ยก็มีแต่เรื่องมีแต่ราวนะผมและทำให้คุณต้องสิ้นสุดกับความสัมพันธ์ทุกครั้งไปนะผมไม่ว่าจะเป็นการบอกว่าโดนปิดหูปิดตาหรือว่าโดนบังคับจิตใจหรือว่าเจอคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วมั่งหรือไปเจออะไรต่างๆดวงไม่ค่อยจะดีเอาซะเลยนะผมแล้วก็ในบางคนเนี่ยอาจจะไปมีปัญหาอะไรรุมเร้าทำให้ไม่ประสบความสำเร็จกับความรักเอาซะเลยนะผมสำหรับชาวโสดที่เกิดในราศีกรกฎนะครับผมอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนที่แย่ที่สุดสำหรับชาวราศีกรกฎแล้วนะผมไปรักใครเขาก็ไม่เล่นด้วยนะผมใครเข้ามาในชีวิตเดี๋ยวก็ต้องมีเรื่องมีราวมีเหตุที่จะต้องจบให้จะต้องล้างลากันไปซะทุกทีนะผมแต่ดวงของคุณจะมาเปิดเอาช่วงประมาณต้นเดือนเลยนะครับผมต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณจะได้สัมผัสกับคนที่จริงจังจริงใจมากๆนะผมมีความซื่อสัตย์เอามากๆนะผมและก็อาจจะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกับคุณนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะหาเงินหาทองเก่งนะครับผมและคนคนนี้ไม่ได้มาเล่นๆแล้วก็ไม่เหมือนคนเก่าๆที่ทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะครับผมอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับทางกฎหมายก็เป็นไปได้แต่ที่แน่ๆเขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมามีความจริงใจมีความซื่อสัตย์เอามากๆคนหนึ่งเลยนะผมและคุณมีเกณฑ์ที่ได้รับพัฒนาความรักความสัมพันธ์กันไปอย่างรวดเร็วและคนคนนี้มีเกณฑ์สูงมากๆที่จะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะผมเพราะมีทั้ง Chariot ขึ้นมาคู่กับตัว Temperance นะครับผมเพราะฉะนั้นเป็นคนในแดนไกลของคุณเป็นไปได้สูงมากนะผมหรืออาจจะเป็นคนในเครื่องแบบหรืออาจจะเป็นคน อะไรครับเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองก็เป็นไปได้แต่อย่างไรก็ตามเขาจะเป็นคนที่ออกแนวสุขุมนุ่มลึกนะครับผมอาจจะเป็นคนใจเย็นนิ่งๆนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์มากๆนะครับผมอาจจะเป็นคนที่ลุกดูเจ้าชู้เอาซะด้วยซ้ำแต่อย่างไรก็ตามเขาจะเป็นคนที่มาพยายามทุ่มเทความรักความสัมพันธ์มาพยายามจีบคุณนั่นแหละครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามคนคนนี้จะเป็นคนที่มีความเอาใจใส่ให้คุณแบบเช้าถึงเย็นถึงเลยนะครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ว่าเขาจะเป็นคนในต่างชาติต่างชาติหลังภาษาหรือจะเป็นคนในเครื่องแบบหรือไม่ก็ตามนะผมแต่คนคนนี้ค่อนข้างจะมีความทุ่มเทให้คุณมากๆแน่นอนนะครับผมสำหรับคนที่คุณจะได้เจอและบางคนอาจจะได้เจอตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนนี้แล้วก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ก็มีเกณฑ์จะได้รับเจอคนที่ถูกใจนะผมแล้วก็มีเกณฑ์สูงมากๆที่จะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผมแล้วสำหรับในวันนี้นะผมก็จบการทำนายของชาวราศีกรกฎเพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงในคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องทาโร่วิตุลด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่องทาโร่วิตุลก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ